อันนี้ในซอยนะคะอันนี้ในซอยบ้านแม่แต๋วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้ำท่วมไหมนะคะ ในซอยบ้านแม่แต๋วนะเจ้า ซอยเสาสามนะเจ้าน้ำท่วม ไอเสือนี้เสือ น้ำไหลจากปูนเข้าเพนะเจ้า ท่วมหน้าบ้านใหญ่ตุ้ยนะเจ้า เข้าบ้านแม่แต๋วนิดนึงนะ หอม หอมบดีแล่นน่ะโอ้ยอันนี้อันนี้ความเยอะเลยนะเจ้า หน้าบ้านใหญ่ตุ้ยนะเจ้า
รถจอดรถไปให้รถกดรถ
บีมบีมปาน้องเข้าบ้านเลย ปาน้องเข้าบ้านก่อน
ขยะสียะสายแค่หอมเธอไปเธอไปเล่นหน้าหน้าบ้าน
นี่นะเจ้า ซอยบ้านแม่แต๋วนะเจ้า ความเต็มเลยนะเจ้า อันนี้น้องแก้มหอมนะเจ้า น้องแก้มหอมดื้อมากเลย ระวังโต๊ะน้ำนะลูก นี่บ้านยายแมว อันนี้นะเจ้าโดยรวมนะคะ บ้านตามวนบ้านยายตุ้ยนะเจ้า บ้านแม่แต๋วนะเจ้า เฮ้ยรถมามานี่รถมาหยุด โอ้โห หยุดก่อนหยุดก่อน
รอรถมาก่อนเหรอ
ค่ะรอรถไปก่อนค่ะ โอ้ยดูชลประทานนะเจ้าดูน้ำ
นี่ฝั่งแหลกที่นกกำลังขับข้างห้อง
น้ำท่วมเต็มชลประทานเลยนะเจ้า โอ้โห หอมยุดหอมยุด น้ำท่วม เต็มชลประทานเลย น้ำท่วมเต็มหนองชลประทานหอมยุดนะ นี่นะคะ น้ำท่วมเออเต็มเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียครบละหยุดหยุด น้ำท่วมนะคะ บ้านมณีวรรณนะคะ หอมหยุด